สวัสดีและกาทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางด้านยูทูบครับกลับผมใจเอกหนุ่มต้นก็บอกก็จากครับพี่น้องขออย่ารายงานตัวกับพี่น้องครับ เมื่อนี้พามาเบิ่งรถแม่งมาครับ <laughs> มาดู รถเกรดเดอร์ครับ ของหจก.สิริชัยวัสดุ ปุ่นอ้วไปไก่แห้ง เป็นงานถมนะครับเป็นงานถมที่ หมู่บ้านจัดสรรครับ ใส่รถไถ บ่บ่ถึงใจเลยใส่รถเกรดเลยครับ โอ้คืออยู่ไกลเสียแล้วพี่น้อง เราจะพาไปเบิ่ง อยากรู้ว่าเขาปรับจังได เอาจริงๆว่าผมบ่เคย บ่เคยขับเนาะบ่เคยมีนำ <laughs> เดี๋ยวจะไปกวนเบิ้นพี่น้อง เดี๋ยวจะไปกวนนะครับ พูด ไปแล้ว โอ้อยู่ไกลอยู่ไกลครับ อันนี้เป็นงานถมที่นะครับแปลงผมถมกับสิอยู่พูนฟัง ฟังทั้งคุณกับฝากรถดำไปคุณ แปลงที่ผมถมครับ อันนี้อีกหนึ่งแปลงที่หจก.สิริชัยวัสดุเป็นคน ได้ในถมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปสอ ไอ้ฮัม บ่ได้ยินซ้ำ <laughs> บ่ได้ยินบ่ได้ยิน อันนี้เป็นคันใหม่นะครับคันใหม่ที่ ป๋าสุดีเพิ่นซื้อมานะครับ ซื้อมาใหม่ โอ้ คันใหญ่ขนาด อำเภอเดชนี่น่าจะมีคันใหญ่ขนาดนี้อยู่ แค่คันนี้แหละมั้ง <laughs> บ่ทันเห็นของผู้ใดนะครับที่เคยใส่บริการกัน ก็จะมีคันนี้ล่ะ ใหญ่ๆใหม่ๆ ร้อยสิบสี่จีครับคันนี้ เดี๋ยวไปวันนี้ จักบาทกันนี่คือไปกวน สิบสี่จี นะครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปสอบมัน <laughs> เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ้งเบิ้งเพิ่นเกตกันจักรอบหนึ่ง พุ่น โอ้งานนี่ ผมไรละแสน น้อยๆครับ สายรถเกต เป็นคนเกตเลย นี่เขาเรียกว่าทีมงานมาตรฐานครับ โอ้ นี่เอาให้เป๊ะไปเลยนะครับเอาให้เป๊ะไปเลย รถไถบ่เป๊ะว่าซั่น รถเกียร์นี่เป๊ะกว่า โอ้พ่อ จากเอียงเอียงครับรถเกียร์เกียร์แล้วก็ เนียนเนียน จอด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  ให้เบิ้งน้ำเนี่ย ให้เบิ้งน้ำเนี่ย ก็ทนมันมีอย่างไงมันก็หลายเสีย
มันน่ะก็หลายอยู่หลายกว่าคันนั่นอยู่ ถ้าคันเห็นว่าเนี่ยเขารู้ผมผมมันมันมันสับกันมันก็โทษมันกับคันน่ะนะ
โอ้ มันทับกัน
แม่นแล้วมันผมกับว่ารักคือกันน่ะนะ
โอ้คันใหม่
ครับ
สิบสี่จีคันใหม่ครับ ต้องสังเกตเบิ้งครับพี่น้อง
เขาบอกเลยน้องน้อยว่ามันนั่น มันรถไถเขาอยู่ของผม
เออ จักมันมีปุ่มหยังแน่นอพุ่นน่ะ เบิ่งการดึงครับ จักมันสิดึงอะไรแน่ <laughs> ต้องเบิ่งใบมีดแล้วก็ เบิ่งการปรับครับ
ไงพวกพี่
ฮะ
ท่านไงเกินเนี่ย
ไงโพด
แม่
เขาน้ำซอยยากว่ะ
เขาก็ยาก
สองมือครับ สองมือต้องไม่ได้เดี๋ยวปล่อย โอ้ เดี๋ยวปุ่มนี่หนึ่งสองสามขางละห้า
นี่แล้วลูกพี่มันต้องไม่ได้ใส่หมด
โอ้ข้างนี้ ข้างนี้ห้าเออนี่
มันไม่ได้ใส่หมดหรอก
ข้างนี้ห้าข้างข้างพุ่นหก นี่คือมุมมองอยู่หน้ารถเกรดเดอร์ครับ เธอแรกด้วยนี่ เคยขึ้นมาเบิ่งนี่ก็ <laughs> ต้องเบิ่งมือครับสัมผัสขนาดใดนะครับอีกมุมมองหนึ่งที่พี่น้องไม่เคยเห็นครับ คนขับต้องมีความชำนาญ เบิ่งใบมีดครับรถไถนี่มีแค่คันโยกอันเดียวก็ยังยากเลย โอ้ยาวแห้งเลย กองดินซ้ำนี่ไต่ขึ้นเลยที่ว่า สบาย นี่คืออีกมุมมองนะของการขับ <laughs> ครั้งแรกที่ขึ้นมาทั้งรถเกียรครับ โอ้พอเกียรแล้วกัน เนียนเลยเนาะบัดนี้ <laughs> รถไถเฮ็ดเบิดมือก็ยังบ่ได้ซ้ำเรียนนั่นสามสิบนาที เบิ่งใบมีดพี่น้อง เออ เรียบร้อย เอาจอดขอบคุณครับบ่กวนแล้ว ลงมาแล้วครับพี่น้อง เอาเรียบร้อยสำหรับเจ้าแคทนะครับ สิบ สี่ จี นะครับ โอ้ เกิดไปอยู่มุมมองเทิงเฮ็ดบ่เป็นดอกคือเพิ่นนะครับ หลาย หลาย control ให้จับหลาย <laughs> ขนาดรถไถอันเดียวก็ยังเอาบ่ถือกอยู่นะครับ อันนี้เพิ่นดึงหลายอันแห้งขางนึงมีห้าขางนึงมีหกรวมแล้วสิบเอ็ดปุ่มสิบเอ็ดหม่องนะครับ ให้ดึง ไปบ่เป็นดอกพี่น้อง เอ้าขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับ ขอบคุณพี่น้องที่เขาเบิ่งในช่องอุบลดั้มซิ่งครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ